พามาดูกันจะๆไปเลยนะครับว่าระหว่างเตารุ่นสิบนิ้วและเตาแปดนิ้วมีความแรงของไฟแตกต่างกันอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเทสความแรงของเตา รุ่นสิบนิ้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นไฟแรงที่สุดแล้วนะครับเป็นตัวขนาดเตาสิบนิ้วนะครับผมก็นี่นะครับขนาด หน้าเตานะครับสิบนิ้วนะครับแล้วก็ ท่อลมด้านในนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดสี่นิ้วนะครับ ก็คือหน้าเตาขนาดสิบนิ้วตัวนี้ต้องมีท่อลมด้านในขนาดใหญ่นะครับเพื่อความ balance ของไฟนะครับ ตัวเตาก็มีความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผม ตัวท่อตัวนี้นะครับขนาดหกหุนนะครับน้ำมันไหลได้แบบสะดวกนะครับสำหรับรุ่นสิบนิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับตอนนี้ราคารวมส่งอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับก็ หุ้มฉนวนกันความร้อนทำสีอย่างดีนะครับตัวนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองจุดไฟให้ลูกค้าได้รับชมความแรงของไฟนะครับว่ารุ่นสิบนิ้วนี้ความแรงขนาดไหนนะครับ ก็ตัวนี้ก็ขนาดเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้เตารุ่นสิบนิ้วแล้วก็มีฐานวางหม้อแบบนี้นะครับก็เพิ่มเหล็กตัวนี้เข้ามานะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับมีความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับก็เพิ่มอีกห้าร้อยนะครับรวมเป็น สี่พันห้าร้อย รวมค่าจัดส่งนะครับ ครับก็เป็นขนาดของตัวเตานะครับไปครับเดี๋ยวไปรับชม การทดลองจุดไฟว่าจะแรงขนาดไหนนะครับสำหรับเตาสิบนิ้วตัวนี้ นี่นะครับการทดลองนะครับผมก็จะนำเตาสิบนิ้วนะครับกับ เตาแปดนิ้วนะครับมาทดลองให้รับชมนะครับว่าความแรงมันแตกต่างกันนะครับผมเห็นไหมครับขนาดหน้าเตาสิบนิ้วกับแปดนิ้วนะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ ท่อลมฝักบัวด้านในนะครับเห็นไหมครับ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับตัวนี้หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้สี่นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบความแรงของไฟนะครับ ตัวนี้นะผมจะไม่นำกระบอกน้ำมันมาใส่แบบนี้นะครับเพื่อจัดส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวจะนำน้ำมันใส่ไปในตัวเตาเลยนะครับ ก็ปล่อยน้ำมันเข้าตัวเตานะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่น้ำมันเครื่องลงไปนะครับ น้ำมันที่ใส่นะครับต้องใส่ให้ทั่วบริเวณตัวเตาเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่กระดาษทิชชู่นะครับหรือว่าสำลีนะครับตัวนี้ผมได้ทำการชุบน้ำมันแก๊สโซฮอล์ไว้นะครับ น้ำมันที่ชุบใส่ได้นะครับก็พวกน้ำมันเบนซินน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้าอะไรนะครับได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่ทำให้เราจุดไฟได้ ติดง่ายขึ้นและไวยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ใส่ให้ทั่วบริเวณตัวเตาอย่างนี้นะครับผม ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมันพวกแก๊สโซฮอล์ลงไปนะครับ มันจะบึ้บนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับในการจุด นี่นะครับ หลังจากที่เราจุดไฟแล้วครับ เราเปิดพัดลมได้เลยครับ เปิดพัดลมเร่งให้สุดเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวรุ่น แปด นิ้วนะครับ จะติดไฟได้ไวกว่าตัวรุ่น สิบ นิ้วนะครับผม เพราะว่าขนาดความใหญ่ของตัวเตานะครับ ก็จะทำให้จุดไฟ ยากกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ไฟจุดติดดีแล้วนะครับ ก็จะเผาไหม้ได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่จุดมาสักพักนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ไฟรุ่น สิบ นิ้วนะครับ แรงกว่า แปด นิ้วอย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ตัว แปด นิ้วนะครับ ผมเปิดน้ำมันเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ความแรงยังไม่เท่าตัว สิบ นิ้วเลยนะครับ ตัวรุ่น สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ไฟแรงนะครับ ห้องเผาไหม้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่า เรา ถ้าเกิดว่าเราจุดไฟแบบนี้นะครับ การเผาไหม้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าเตามันใหญ่นะครับ แต่หลังจากที่เราเอาไปใต้ก้นหม้อนะครับ หรือว่าเอาไปใช้งานต้มต่างๆนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ที่เห็นแดงๆก็จะลดน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ก้นหม้อหรือก้นกระทะของเราไม่ดำนะครับ ก็มีไฟ สีฟ้าออกมาบ้างนะครับ แต่ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนำกระทะมาตั้งให้รับลมนะครับ ความแรงของไฟ อ่านี่นะครับ หลังจากที่เรานำหม้อหรือกระทะมาวางนะครับ การเผาไหม้จะสมบูรณ์เห็นไหมครับ ไฟ จะเป็นสีฟ้าทันทีนะครับ ระยะห่างจาก ก้นหม้อกับตัวเตาตัวนี้นะครับ ไม่เกิน ห้าเซนนะครับ ระยะห่างประมาณนี้นะครับ ไม่เกินห้าเซนนะครับ จะได้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้าที่นำไปใช้งานนะครับ ระยะห่างของระหว่างเตากับตัวหม้อเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่ามันห่างเกินไปนะครับ เป็นสิบเซนอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันจะโดนแค่เปลวไฟนะครับ มันจะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ทันทีเลยครับ ถ้าระยะห่างประมาณนี้นะครับเผาไหม้สมบูรณ์แน่นอน นี่นะครับเห็นไหมครับดูเปลวไฟนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ หลังจากที่เผาไหม้ไปนานๆนะครับ ไฟมันก็จะเริ่มแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำหม้อหรือกระทะมาวางนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำ หม้อมาวางให้รับชมนะครับ ก็นี่เลยครับ หลังจากที่ผมนำหม้อมาวางนะครับ เห็นไหมครับ การเผาไหม้จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ ที่วางกระทะไปเมื่อกี้เนี่ยครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเองครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเผาไหม้ได้สมบูรณ์แบบนี้นะครับก้นหม้อ จะไม่ดำนะครับ นะครับ ระบบไฟก็จะเหมือนเตาแก๊สเลยนะครับ แต่แรงกว่าเตาแก๊สนะครับนะครับ เตานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ฉนวนกันความร้อน ผนังเตาจะแดงเห็นไหมครับ แต่ตัวที่ผมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ผมจะหุ้มฉนวนกันความร้อนให้ลูกค้าทุกเตาเลยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยจากการใช้งานของลูกค้านะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่หุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ ตัวเตาจะแดงนะครับนะครับ สิบนิ้วนะครับ ความหนาเหล็กอยู่ที่ห้ามิลนะครับ เตาก็แดงนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับก็จุดด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเผาไหม้ได้ดีเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นของน้ำมันเครื่องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำเดือดออกมาแบบนี้เลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคา สามพันแปดร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งมาภาย ในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ผมจะจัดโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เหลือ สามพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับผม ตัวนี้เหลือ สามพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ก็ราคา สี่พันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ พร้อม ขาตั้งหม้อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เอาขาตั้งหม้อนะครับ จะเอาเฉพาะตัวเตานะครับ ก็ สี่พัน บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ก็จะได้เตาน้ำมันเก่าไว้ใช้งานแบบนี้นะครับ ประหยัดแก๊สไปได้เยอะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็มาเทสให้รับชมแล้วนะครับ